I think Peter and I should go to Pattaya.
Pattaya? Yeah.
Play golf อ่ะ
Play golf.
อ่าโอเค
Put my golf clubs in the in the in the thing. <laughs>
<laughs> You really know.
Put them in the locker.
You're not allowed to move, are you?
Me? Do you know what her name was in, in Phuket? The Shadow.
I believe that.
Cheers.
The Shadow. Where's your shadow? Oh, right there.
Second skin.
Second skin and the sheriff.
บอดี้การ์ด
Sheriff.
เด็กกัน
Bodyguard.
โอเค ให้น้องเป็นใครถ่ายรูปก่อน
It is sometimes. Sometimes it is.
Why?
ที่จริงอันนี้น้ำน้อง
อันนี้น้ำน้องแทงใจของพ่อเพิ่น
อันนี้น้องถ่ายรูป
อันนี้น้องไทยถ่ายรูปอันนี้ของยายชมพูเนี่ย
Abandoned.
กินน้ำกินน้ำบ่บ่พากันดื่มนี่แม่กับลูกดื่มบ่เป็น เอาน้องคายกับทายลูกนะเดี๋ยวจะมันเต็มอ่ะไปกับน้อง
Oh, this is the right here.
พากันมากินข้าว
She goes,
No, she said, you have a lovely husband. And he's, she's sitting on your lap and
That's mine, is it? Gin tonic, is it?
He was like, the guy, the guy locked the door though. He didn't want us to leave, and <laughs> both Gloria and I just said, we're leaving.
เดี๋ยวก็เข่ากันมาแล้วอันนี้ see you
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Around the corner.
สบายดีไหมครับ
And there's a little, like, we, it was a
What we come here for? Tell แฟนคลับ
Eat. <laughs> We come here to eat.
The others went somewhere else, and we went down the street.
เลือกซีเมนต์เต็มเลย
Two.
อันนี้อันนี้เลือดสมัยแต่นี้มาปฏิบัติมาลุยมาลุยมาลุยนี่สิมีอีกอันหนึ่งเลย Really nice. บ่เลือดสมัยแต่ไม่เป็น
Variety.
Mm. Should always listen to his little brother, mate. He knows everything. Oh, look at that for chip.
Very big นะอืมร้อน
See how the line is.
Mm.
I spent a lot longer than you did because you were off climbing somewhere and then you for half an hour.
Yeah, you spent
Yeah.
It was like forty minutes both ways.
Thanks, mate. Your mates want to take me
อันนี้ของยายชมพู่ได้นี่
I come here.
นี่ของยายชมพู่อันนี้ของยายชมพู่เห็นบอก
ไหนก็
They, they like getting food.
อันนี้ อันนี้สอง
แม่กินเยอะมากดูอันนี้ของน้อง อันนี้ของแม่ อันนี้ก็ของแม่
Three hundred
อันนั้นของปอ
Watermelon on the bottom and meat.
No, trust. It's actually
ของยายของลุง
Three hundred
Like he.
เบาเลย
I wouldn't let him lie to you about this. Like, it's actually so true.
อันนี้เป็นเอ่อเป็นปลา เป็นปลาอย่างนี้ปลาอบชีสชิมมันก่อนน้อง
Was it lemon pepper calamari, please?
อืม
Nice fish.
อืมอืม very nice. อืม โอ้ยท้องเสีย <laughs> อยู่พัทยา อยู่พัทยาไหมจ้าไปกินร้านอาหารอยู่ซอย Walking Street ไหมท้องเสียแต่เมื่อวานมืดคืนอืมมืดคืนและนั่งรถจากพัทยามากรุงเทพไหมอืมท้องเสียพี่น้องเออถึงหากถึงถึงหากถึงออกปากออกดากโอ้คนล้างเงินเจ้าของกินอาหารผิดแสลงไงมานี่เมื่อคืนนี่พากันไปเที่ยวอัน อัน walking ว่าเป็น walking อ่ะถนนข้าวสารไหมถนนข้าวสารไหมแล้วถนนข้าวสารแล้วก็เลยพากันไปไออันไปซอยซอยซีซอยซีสุขุมวิทนะ <laughs> แฟนคลับแตกตึงๆอยู่ถนนข้าวสารกับซอยซีนะ <laughs> ขอบคุณแฟนคลับทุกคนทุกคนนะใจเขามาทักทายยายชมพู่อืมเขาไปนั่งกินดูร้านดื่มร้านแฟนคลับกับโอ้ยหักแตกหักแตนอยู่บ่อยพ่อใหญ่ก็เลยพากลับมาบ้านนอนเนอะนอนตื่นขึ้นวะนอนตื่นขึ้นอาบน้ำแต่งตัวแล้วพ่อใหญ่ในห้องน้ำ <laughs> ว่ามีอย่างเห็นว่าอวด <laughs> นอนตื่นขึ้นคุณสามีใจดีบ่ <laughs> เลือดเสม็นแต่เลย <laughs> คุณสามีพ่อใหญ่ในห้องน้ำพ่อใหญ่เข้าห้องน้ำอยู่บ่ห้างทองหัวเส้งเฮงสันเบาเลยสมัยกันเลย อยู่เยาวราช มาพักอยู่เยาวราชอือมาพักอยู่เยาวราชเนี่ยอยู่อยู่อันโรงแรมอย่างก็แกรนโฮเทลโอ้ยแกรนไชน่าเห็นปะไชน่าแกรนหรือแกรนไชน่านี่แหละเห็นปะพ่อใหญ่ซื้อทองให้บ่เลือดสมัยแต่เลยซื้อไพ่เมีย <laughs> พ่อใหญ่อยู่ในห้องน้ำพุ่นพ่อใหญ่ <laughs> บ่เบ้าเลือดสมัยแต่เลย เลิศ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 บ่พ่อใหญ่ข่อย <laughs> ว่า ผัวซื้อทองให้ เศร้าท้องเสียเลยแม่พี่น้องเศร้าไข่เศร้าป่วยเลยแม่ <laughs> ผัวซื้อทองให้เศร้าไข่เศร้าป่วยเลยเบ้าเลยสมันแต่เลยงามบ่ บ่ งามบ่ <laughs> เลือดสมันแต่นเบ้อ เดี๋ยวก่อนสิใส่ให้เบิ่งก่อน <laughs> พอได้ท้องเศร้าไข่เลย <laughs> อาการน่าเป็นห่วง อาการน่าเป็นห่วงเหมือนพ่อได้ท้องไหมหายไข่เลยแม่ว่า <laughs> เลือดสมันแต่นเลย <laughs> เลือดสมันแต่น สิกลับบ้านมืออื่นกลับออสเตรเลียมืออื่นบ่งามบ่ เบอร์เลือด งามบ่ ลายงามนะ เป็นลายหยังหู เพิ่นเอิ้นลายอหย่างไข่แมงดาบ่บ่ พ่อใหญ่หูใจพ่อใหญ่ใจดี บ่พ่อใหญ่ดีข่อยพ่อใหญ่เลือดข่อยเบอร์เลือดสมันแต่น <laughs> พอได้ท้องนะ <laughs> หายไข่ทันทีเลย <laughs> เบอร์ใหญ่ชมพู่ <laughs> มีกาอยู่เด้สิบอกให้ <laughs> มีกาอยู่เห็นบ่ งามบ่งามบ่ โอ้ยมีแต่มาอ่าง อ่างมันคักๆโลด ไหนๆก็อ้างแล้วเนาะไหนก็ไหนๆก็เฮ็ดคลิปอ้างอ้างมันคักๆอ้างนี่เห็นบ่ งามบ่เบ้อเลิศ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  เนาะใส่ไว้ก่อนใส่กล่องไว้ก่อนมันสิเก่ากลับบ้านจังใส่อืม กลับบ้านจังใส่ใส่อยู่นี่มันอันตรายแม่นบ่ <laughs> ต้องไปใส่อยู่บ้านเฮาพุ่นน่ะอยู่ออสเตรเลียพุ่นบ่อันตรายแม่นบ่เห็นบ่ได้หมดถ้าสดชื่นคือว่าล่ะ มื้ออื่นมื้ออื่นกลับบ้านออกจากนี่ ออกจากนี่ประมาณ ทุ่มทุ่มครึ่งออกจากโรงแรมทุ่มครึ่งเพราะว่าเครื่องบินออกยามมื้อคืนไงอืมอัน check out late อืม check out late check out late เพิ่นก็ชาร์จประมาณ พันห้าร้อย อืมเฮาเฮาอันเฮาอัน check out late มาเพิ่นเลยชาร์จเฮา พันห้าร้อย เห็นบ่เลือดสแมนแตนเลยงามบ่ <laughs> อ้างอีกก่อน <laughs> อย่าได้ยายชมพู่ได้จ้ะหักยายชมพู่ไว้ยายพูดเป็นตาหักคือหยังนี่ท้องมันแข็งแข็งมันใหม่อยู่ไงมันแบบว่าเห็นบ่มัน <laughs> ไปคนละทางเลยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> อ่ะมันแข็งบ่ คือเงินบาทก็เงินบาทก็แข็งโต <laughs> ทองก็แข็งเลิศสแมนแตนเลยเนี่ย พ่อใหญ่ข่อยเก่งบ่เลิศสแมนแตนพ่อใหญ่เลิศข่อยเบ้อพ่อใหญ่เลิศ พ่อใหญ่เลิศข่อยมีกล่องให้พร้อมบ่ เลิศสแมนแตน เบ้อ <laughs> สิไปแล้วเด้อเศร้าไข่แล้ว พ่อใหญ่สิพาไปกินข้าวอืมมาเศร้าไข่แล้วพอได้ท้องพ่อใหญ่สิพาไปกินข้าว <laughs> เลิศสแมนแตนเลยหายไข่ก็ปิดทิ้งเมื่อคืนนี่แม่ไปเที่ยวอยู่อันซอยสี่แม่อันสุขุมวิทซอยโอ้ยนั่งกินอยู่อันบอกพนักถามพนักงานว่ามีห้องน้ำบ่จ้าสนอกอันกว่าสิหากสนอกหากแตกหากแตนไปพี่น้องโอ้ย ข้าวก็บ่ได้กินเด้ข้าวบ่ได้กินเมื่อคืนนี่ข้าวบ่กินเมิดมื้อเลยเมื่อวานอืมเพราะว่าแบบว่ามันมันบ่สบายแหมจ้ะมันแบบว่ามันแบบท้องเสียแหมท้องเสียบ่กินข้าวเด้ขึ้นรถแท็กซี่จากอ่าพัทยามาฮอดนี่ประมาณบ่ายโมงนี่ล่ะบ่ายโมงนี่ล่ะอืมฝนตกว่าซั่นอืมฝนตกว่าซั่นก็บัดนี้ก็เลยพากันออกไปย่างย่างกับพ้อแฟนคลับทักทายขอบคุณแฟนคลับสุขุสุคนทุกหม่องเลยเนาะจ้ะเนาะทุกหม่องทุกที่ทุกแดนที่ยายชมพู่ไป เขามาทักทายเขามากอดมาหอมเขามาขอถ่ายรูปที่ฮักยายชมพู่ที่แบบว่าแฟนคลับยายชมพู่มีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเด้สิบอกให้อืมบ่บัดนี้มื้ออื่นยายชมพู่ก็สิกลับออสเตรเลียแล้วกลับออสเตรเลียมื้ออื่นเครื่องออกจากเมืองบ่ฮู้แต่ว่าออกจากโรงแรมนี่ประมาณทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งเนาะจ้ะเนาะไปพ้อกันกินซกมกสวดลวดอยู่ออสเตรเลียบ้านยายชมพู่เด้อจ้าเด้อเป็นคนดีเป็นเด็กดีของสามีสามีก็สิใจดีซื้อแหวนซื้อทองซื้อทองหยอดทองหยิบให้เนาะจ้ะเนาะกลับมาเที่ยวจากเมืองไทยแล้วอันว่าเลิศสะแม่นแตนในมวลหลายมักคักขอบคุณแฟนคลับสุขุทุกคนนะจ๊ะได้เห็นยายชมพู่กับเขามาอ่าทักทายยายชมพู่เขามาขอถ่ายรูปเขามาอ่ากอดมาหอมขอบคุณสุขุทุกคนที่มาพ้ออ่าพ้อยายชมพู่หรอกอะเขามาทักทายยายชมพู่นะจ๊ะเนาะยายพูดเอ็นเฮ็ดคลิปสิมาตอบคอมเมนต์แฟนคลับซื่อๆดอกจ้ะสิตอบก่อนไปเที่ยวเมืองไทยกะบ่มีเวลาจ้ะก็เลยมาตอบหลังกลับมาจากเมืองไทยเนาะจ๊ะเนาะมีแฟนคลับเขียนมาว่าอีหยังนี่ คลิปที่วันแม่ ที่น้องแตงไทยอันซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้แม่เห็นไหมที่น้องไทยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้แม่ อัน มีแฟนคลับเพิ่นอคติเพิ่นว่าจั่งซี้ อันบ่ได้ด่าเพิ่นได้ตอบคอมเมนต์เพิ่นซื่อๆจ้า <laughs> อธิบายเพิ่นเข้าใจซื่อๆเห็นบ่อันนี่มีมีมีเพิ่นเขียนบอกว่าอัน ถ้ากระเป๋าถ้ากระเป๋ายี่ห้อนี้เศรษฐีแบบยายชมพูมีงั้นเราก็เป็นเศรษฐีเหมือนกันเนาะก็ขอให้เป็นเศรษฐีร่ำๆรวยๆเด้อจ้าเด้อ <laughs> คนสิรวยสิจนกระเป๋าหยังก็ซื้อได้จ้าคันอยากซื้อคันมีเงินซื้อนี่เห็นบ่นี่นี่ลูกสาวซื้อให้นี่เห็นบ่นี่ เสียงเสียงข้างล่างสิเสียงดังแน่จักหน่อยเพราะว่าเพิ่นเล่นพูกันไงอืมเนาะหมู่พ่อใหญ่บ่ฮู้ว่ากลับมาจากเมืองไทยเพิ่นก็มาเล่นพูมาเว้ามาคุยกันบ่นี่อันนี้น้องแตงไทยซื้อให้นี่เห็นบ่น้องไทยซื้อให้ลูกซื้อให้เห็นบ่สิถูกสิแพงกะซามอันมีแฟนคลับบอกว่าโอ๊ยอันยี่ห้อแบรนด์เนี้ย Guess ว่าซั่นที่ออสเตรเลียน่ะเป็นแบบว่าเป็นยี่ห้อที่ถูกมากถูกกว่าทุกยี่ห้อซั่น ก็จักถูกบ่แพงลูกสาวซื้อให้สามร้อยดอลลาร์ สามร้อยกว่าดอลลาร์ออสเตรเลียนี่เห็นบ่ จักถูกจักแพงก็โอเคได้ลูกเฮาซื้อให้เห็นบ่ลูกเฮาซื้อให้เป็นสินน้ำใจเห็นบ่เฮาอย่าสไปดูถูกเงินน้อยอย่าดูถูกอ่าของขวัญที่ลูกเฮาซื้อให้อืมเห็นบ่อีหลีเด้ อย่าจะไปดูถูกลูกเฮาซื้อให้เฮาเฮาต้องดีใจเฮาต้อง ภูมิใจที่เฮามีลูกซื้อให้แม่นบ่อืมบัดนี้อั่นมีแฟนคลับว่าอุ๊ยลูกเอาเงินให้แค่ร้อยเดียวก็ดีใจเอ้า สลึงเดียวก็ดีใจได้ลูกเอาให้ ลูกเอาให้สลึงเดียวก็ดีใจพี่น้องเงินลูกเฮาเขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงแม่นบ่ยายชมพู่เคยถูกแล้วสมัยก่อนส่งเงินไปบ้านแม่นบ่อืมว่าอันส่งเงินหน่อยก็ด่าลูกอีกสู้ไปเฮ็ดงานจังไดคือบ่ร่ำบ่รวยคือหมู่บ้านเพิ่นมันเสียความรู้สึกของลูก ลูกเพิ่นตั้งใจเอาให้เพิ่นเอาให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาก็ดีเจอกดีใจตีลูกเอาให้อันน้อยอันใหญ่แม่นบ่มีคนคอมเมนต์มาว่าอุ้ยของแค่เนี้ยของถูกว่าซั่นว่า ของถูกเงินก็ให้น้อยเดียว เอ้า ลูกเฮาเป็นสินน้ำใจที่เอาเงินใส่ร้อยหนึ่งอยู่ในกระเป๋ามันเป็นขวัญถุง มันเป็นขวัญถุงมาลูกสาวข่อย หัวดีเด้ ฉลาดบ่ซื้อกระเป๋าให้แม่ แล้วก็เอาเงินใส่ในกระเป๋าหนึ่งร้อยดอลลาร์เป็นขวัญถุงให้แม่แม่สิได้ มีเงินหลายๆเข้ากระเป๋าหลายๆไงร่ำๆรวยๆไงแม่นบ่อืมบ่อืมมีอันถ้ายายได้กระเป๋าแบรนด์เนมแบบนี้นะอืมเราก็มีเหมือนกันงั้นเราก็เป็นเศรษฐีเหมือนกันก็แล้วแต่เธอเนาะมันสิเศรษฐีบ่เศรษฐีเฮาก็มีได้กระเป๋าแบบไหนเห็นบ่อีหลีเด้สิบอกให้เนาะจ้าเนาะแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่ง อืม บ่กลับมาจากเมืองไทยสิมาจัดเต็มเนาะ <laughs> แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งแว่นตาใส่เนาะนี่บ่ได้ใส่แว่นตา ยายเศรษฐีพันล้านต้องไม่บอกใครว่าไม่เคยถือกระเป๋าแบรนด์เนม ยายควรจะ ซื้อกระเป๋าอหย่างนี้กระเป๋าหลุยกระเป๋าหลุยใบละสี่ซ่าห้าแสนให้เป็นของขวัญตัวเองบ้างนะ ขอให้ใช้เงินให้มีความสุขนะยายว่าซั่นว่า <laughs> จะบอกให้ก็ข่อยเกิดมาข่อยบ่เคยใส่กระเป๋าแบรนด์เนมข่อยก็บอกข่อยบ่เคยใส่กระเป๋าแบรนด์เนมอืมข่อยบ่เคยใส่ข่อยบ่ข่อยบ่มักข่อยบ่อยากได้พร้อมคันลูกบ่ซื้อให้ข่อยก็บ่ซื้อเด้นี่แม่นบ่แม่นสิถูกสิแพงคันข่อยบ่มักข่อยก็บ่ซื้อแม่นบ่อันนี้ลูกข่อยซื้อให้แล้วข่อยก็สิใส่แม่นบ่เพราะลูกข่อยซื้อให้ไงข่อยก็สิใส่ให้ลูกข่อยดีใจไงแม่นบ่มันเป็นจังซั่นบ่ของขวัญลูกเฮาซื้อให้สิให้ยายซื้อเองนะสิให้ยายผู้ซื้อเองเนี่ยผู้บ่มีทางสิซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมว่าหยังเสียดายเงินอืมซื้อทองมาใส่ดีกว่าแม่นบ่นี่กระเป๋ายายชมพู่ไปเที่ยวต่างประเทศอยู่ไปเที่ยวแถวอันยุโรปต่างประเทศนี่กระเป๋าตัวนี้เห็นบ่ แบรนด์เนมบ่นี่ ซื้ออยู่เมืองไทยสองร้อยห้าสิบนี่ขาดแล้วเห็นบ่นี่ขาดแล้วโตนี่ล่ะไปต่างประเทศน้ำยายอยู่ไปอเมริกาอเมริกาไปอัน ไปประเทศญี่ปุ่นไปเกาหลีไปทุกหม่องทุกบอนนี่เห็นบ่กระเป๋าใบนี้นี่ใบขาดขาดนี่บ่มียี่ห้อ สองร้อยห้าสิบซื้ออยู่กรุงเทพบ่บาดนี้เปิดออกสิบอกให้อันนี้ก็ อันนี้ก็กระเป๋าคือกัน อันนี้คุณสามีซื้อให้ ก็บ่มียี่ห้อเห็นบ่แต่มันงามไหมคุณสามีเห็น มันงามมันเป็นหนัง มันเป็นหนังเห็นบ่หนังแท้เด้นี่แต่ว่ามันบ่มียี่ห้อซื่อๆเห็นบ่นี่เอาไฟจูด เอาไฟจูดมันก็บ่อันนี้มันก็บ่อิหยังกับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจูดให้เบิ่งเนาะแต่เฮาบ่กล้าจูดไงแต่ว่าคนที่ขายเขาจูดให้เบิ่งแต่ว่าบางทีเขาจูดให้เบิ่งเฮาก็บ่เอาเนาะ <laughs> เฮาก็ฉลาดเนาะบ่เขาว่าจังซั่นมันเป็นหนังแท้ไฟจูดมันก็บ่ไหม้เขาว่าจังซี่แม่นบ่นี่ ปกติก็สิใส่ใบนี้เพราะว่าบางเที่ยอันยายผู้เอากล้องใส่เอากล้องหรือเอาขากล้องเอาหยังใส่ในนี่มันใบใหญ่ไงมันสะดวกสบายบ่บัดนี้ยายชมพู่ไปเมืองไทยไปเมืองไทยงวดอันที่ผ่านมาหันที่หัวกลับมาก็ใส่ใบนี้ก็เอากล้องเอาหยังใส่นี่มันก็ใบใหญ่คือกันข้างในมันกว้างไงบ่แต่ว่าใบนี้บ่เอาไปบ่เอาไปเมืองไทยเพราะว่ามันใบใหญ่โพดขี้คร้านถือเนาะบัดนี้ ใบนี้ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำบัดนี้เหลืออยู่หำเดียวบ่ ซื้อตั้งแต่โอ้เป็น ว่ามันสิบห้าปีหรอใบนี้บ่ยังใหม่ยังงามอยู่บ่บ่มียี่ห้อบ่ยังพูดบ่มักของมียี่ห้อด้วยค่ะแล้วก็อันนี้ ใบนี้จักบาทบ่ฮู้จำบ่ได้มันโดนแล้วสิบห้าปีแล้วแล้วก็ใบนี้ซื้ออยู่เมืองไทย ได้ประมาณสามปีแล้วนี่บ่ กระเป๋าสร้าง กระเป๋าสร้างไหมกระเป๋าสร้างน้อยเห็นบ่ ยังผู้ใส่แบบนี้ใส่เห็นบ่สิบอกไงนี่อันนี้อันนี้เป็นแบบว่าบ่ทิ่มเลยได้นี่นะ ไปต่างประเทศไปแถวยุโรปไปทุกหม่องทุกบ่อนเห็นบ่ซื้อเออใส่กระเป๋าใบนี้บาดนี้เปิดออกบาดนี้โอ้หนักอ่อนยอนมันอีหยังอยู่ในนี้ บ่บ่ต้องไปสนใจของมียี่ห้ออืมว่าอันใช้เงินให้ใช้จงมีความสุขกับการใช้เงินนะคะไม่ต้องห่วงไงผู้ใส่เงินอย่างมีความสุขบ่เปิดออกเห็นบ่สีเดียวกับกระเป๋าเลยเห็นบ่บ่เปิดออกอันนี้มีอีหยังอยู่ในนี่ วะ มีหยังอยู่ในนี่ เปิดออกก่อน มีอีหยังอยู่ในนี่ปาดคือหลายแต่มีอีหยังเอาเทออกมาเบิ่งด้วย ปาด พูดอ่ะ ทองทั้งนั้นกระเป๋าขาดอุ้ย กระเป๋าขาดได้นี่ กระเป๋าเงินจะขาดบ่ กระเป๋าเงินจะขาดคือกันบ่นี่กระเป๋าเงินปกติมันสิมีอัน มีเหล็กอยู่บางนี่เนาะมันหลุดมาซื้ออยู่เมืองไทยนี่ร้อยเดียว ซื้ออยู่เมืองไทยร้อยเดียวร้อยเดียวนี่ว่าใส่ถือฮอนถือฮอนนี่ขนาดขาดนี่ผู้กันยังใส่อยู่บ่เอาใส่ทองใส่ทองนี่บ่นี่กระเป๋าขาดนี่เอาใส่นี่ไว้เห็นบ่ บ่ บ่ ไปแล้วยายยายผู้บ่ถิ่มเด้ยายผู้เป็นคนจังซี่ยายผู้บ่มักของแบรนด์เนมบ่เฮอของแบรนด์เนมมา มันนี่กระเป๋านี่มีหยังนี่ นี่กระเป๋านี่ลูกสาวให้คือกันลูกสาวซื้อเป็นของขวัญให้คือกันเป็นวันเกิดโดนแล้วหลายปีแล้วนี่ก็เก็บไว้เห็นบ่ยางใหม่เลยเห็นบ่อันนี้อันนี้เปิดออกมีหยังนี่ โอ้ นี่ มีเงินไทยอยู่ มีฮอตลอตเตอรี่ ฮอตลอตเตอรี่เห็นบ่ลอตเตอรี่บ่ทันได้ตรวจเอาไว้นี่เอาไว้นี่ เห็นบ่แล้วสมัยแต่อันนี้เป็นเงินขวัญถุงเงินขวัญถุงดอกนี่ นี่ นี่เงินขวัญถุงบ่เงินขวัญถุงมันบ่ขาดขาดหมดแล้วเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ สะสมสะสม บ่ต้องไปเฮอของแบรนด์เนมอันซื้อมาเห็นอย่างของแบรนด์เนมบ่เป็นตาสีแตกซื้อมาแล้วก็ขายบ่ค่อยได้เห็นบ่เอาไปขายมือสองบ่ลดราคาอีกซื้อทองใส่บ่ดีติพุ่นน่ะบ่เงินไทยก็เหลือ เหลือเงินไทยสามพัน <laughs> กลับมาจากกลับมาจากเมืองไทยเหลือเงินไทยอยู่สามพันอืม นี่เห็นบ่ เงินไทยอยู่สามพันเห็นบ่เห็นบ่นี่ <laughs> เหลือเงินไทยอยู่สามพัน รู้สึกว่าสิมีเหรียญสิบอยู่หม่องไหนเนาะเหรียญสิบนี่ อยู่นี่ในกระเป๋านี่แหละเอ้าเหรียญสิบเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งมั้งเป็นกระเป๋าขวัญถุง อืม สิบบาทเป็นขวัญถุงก็เอาไว้นี่นี่กระเป๋าน้อยๆเห็นบ่เห็นบ่ อืมมันเลิศสแมนแตนดิบ่ต้องใส่กระเป๋าแบรนด์เนมบ่ต้องมาแนะนำให้ยายชมพู่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นสี่ซ่าห้าแสนเด้อยายผู้บ่ซื้อเห็นบ่พูดน่ะโอ้มันอีหยังนี่ อู้เดี๋ยวพวกเจ้าสิตกใจ เงินล้วนล้วนเห็นบ่นี่ ใส่กระเป๋านี่ นี่ใส่กระเป๋าอีขาดนี่เงินเต็มกระเป๋าเลย ใส่กระเป๋าแบรนด์เนมบางทีบ่มีเงินใส่ก็มี อย่าจะไปเป็นบ้าน้ำกระเป๋าแบรนด์เนมหลาย พุ่นน่ะบ่มีแต่เงินตัวนี้ พุ่นน่ะเอาให้เบิ่งเงินแท้ๆนี่นี่บอกให้ว่ามันเงินปลอมเด้นี่ พุ่นน่ะเงินออสเตรเลียไปเที่ยวเมืองไทยบัดนี้ใส่บ่หมดอืม พุ่นน่ะ ใส่บ่หมดพี่น้อง มันหลายโพด พุ่นสิให้เบิ่งคักๆเป็นปึกเป็นปึกอยู่ อืม อีหลีเด้ สิไปซื้อหาสแต็กติกระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะ มีเงินในกระเป๋านี่ดีเร็วนี่กระเป๋าขาดนี่นี่ นี่ยายพวก เนี่ย สะพายกระเป๋านี่ล่ะไปเที่ยวยามมื้อคืนน่ะ อันนี้ก็เอาไปเมืองไทยกันเวลาไปเที่ยวยามมื้อคืนเขาเขาพับเขาบาร์เขาเทคนี่สะพายกระเป๋าใบนี้เด้อค่ะเพราะว่ายามมื้อคืนยายผู้พกกล้องไงสะพายกระเป๋าใบนี้เปิดกระเป๋าออกเบ้อมันอีหยังอยู่ในหันพุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะ อืม อืมสิให้เบิ่งคักคัก อืม มันหลายคักเด้ พุ่นน่ะมันเป็นปึกเป็นปึกอยู่มันเอาออกบ่ได้ อืมพุ่นน่ะ อืม เอาออกจังได๋ล่ะคือติดกันดีแท้พุ่นน่ะ สิเสียงดังในจักหน่อยพ่อใหญ่กับหมู่เพิ่นเว้ากันพุ่น พุ่นน่ะอันนี้เอาเงินไปเที่ยวเมืองไทยบัดนี้มันเหลือมากข่อยใช้บ่หมดข่อยเอาไปหลายโพด อืม นี่ นี่บ่วันนี้ข่อยก็สิเก็บไว้ไว้บัดนี้เก็บไว้ไปเที่ยวเมืองไทยปีใหม่ปีใหม่เครื่องคริสต์มาสนี่เดี๋ยวก็สิไปกดมาออกอีกคือเก่าล่ะซ้ำนี้บ่พอเห็นบ่ อืมมีแต่ใบร้อยเห็นบ่ซ้ำนี้มันบ่พอพี่น้องเดี๋ยวสิไปกดมาออกอีกเอากดออกเอาเว้าก็สิว่าผิดเดี๋ยวสิไปกดมาอืม ไปเที่ยว ปีใหม่คริสต์มาสอีกพี่น้องเอ้ย บ่เป็นปึกเป็นปึกเลย อืม บ่ มันเป็นจังสั้นสิไปหาซื้อสแต็กหาสแต็กติไปกระเป๋าแบรนด์เนมแบรนด์เนมเว้ย นี่กระเป๋าอีห่างก็มีเงิน เว้ย ไม่รู้อะไรซะแล้ว ลูกให้เงินหนึ่งร้อยบาทก็ดีใจแค่เงินหนึ่งร้อยบาทอ้าว มันเป็นขวัญถุง มันเป็นขวัญกระเป๋า บ่อยากได้ของลูกบ่เคยเอาเงินลูกอันนี้ลูกเอาให้บ่บ่เคยขอของลูกมีแต่ลูกให้บ่ลูกเพิ่นมีงานมีการทำบ่เพิ่นก็มีเงินเพิ่นก็ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้แม่เพิ่นก็ซื้อเท่าที่เพิ่นอันใดเพิ่นมักอันไหนที่เพิ่นความสามารถของเพิ่นความแบบว่าละอ่อนแม่นบ่เด็กน้อยแม่นบ่นี่เห็นบ่เด็กน้อยเพิ่นมีความคิดเพิ่นก็ซื้อให้แม่บ่เพิ่นสิเอาเงินให้แม่หยังหลายแต่เพิ่นฮู้ว่าแม่เพิ่นมีเงินอยู่แล้วบ่ <laughs> สิไปซื้อหยังกระเป๋าแบรนด์เนมนี่กระเป๋าขาดจ้ากระเป๋าขาดคักๆนี่บ่ได้บอกเด่นเลยอันนี้นี่มันก็ขาดเห็นบ่นี่มัดไว้นี่นี่ ปกติมันสิเป็นจังซี่นี่ นี่วันนี้มันขาดมัดเอา เนี่ย ลอยล่องลอยล่องย่างนำก้นฝรั่งฝรั่งก็คือผัวเจ้าของย่างนำก้นอยู่เมืองไทยตอกแตกตอกแตกตอกแตกคนก็เหลียวเบิ่งตั้งแต่ตีนฮอดหัวเพราะสะพายกระเป๋าขาดไงอืมพายกระเป๋าขาดอืมสมน้ำหนังบ่ยายชมพู่จังดอกใส่กระเป๋าไว้ก่อนเอาไปไว้เที่ยวงวดหน้า ไปเที่ยวอันอันงวดหน้าที่อันอิหยังก็อันคริสต์มาสปีใหม่แม่นบ่แล้วก็มันบ่พอดอกซ้ำนี่ไปกดมาอีกแม่นบ่มันเลิศ <laughs> นี่แหละเงินไปเที่ยวจากเมืองไทยก็เหลืออยู่ สามพัน นี่ <laughs> เหลืออยู่ สามพัน บ่เลิศบ่ เลิศสมันแต่นบ่เก็บไว้เก็บไว้เป็นขวัญถุงเนี่ยบ่ ไปแล้ว มาอธิบายให้ฟังซื่อๆที่จริงมันมีหลายคอมเมนต์ที่แบบว่าเขียนมาแบบว่าจังสันจังสี่ไงว่าโอ้ฉันไม่เจ๊จะพูดรวยขนาดนี้ไม่ไม่เคยใช้แบรนด์เนมไม่เกี่ยวกันหรอกรวยจนมันอยู่ที่ความชอบอืมมันอยู่ที่ความชอบนะคะมันอยู่ที่ความชอบคิดได้เท่านั้นที่บอสมองน่ะ <laughs> สมองคิดได้เท่านี้บอเห็นปะ <laughs> คนไหนเห็นปะ สีเดียวกับเสียเลย <laughs> เลยสมัยนั้นเลย <laughs> เลือดบ่เลือดบ่นี่ก็เอาใส่นี่ไว้คือเก่านี่ทั้งเงินบ่ อันข้างนี้ก็เป็นทองบ่เห็นบ่อืม มันสิไปใส่เสีย ไปใส่ตู้เซฟไว้ตัวบัดทีนี้บ่เนี่ยกระเป๋าขาดไปใส่ตู้เซฟไว้เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ไง ไม่ได้ใส่ เพราะว่าอยู่ออสเตรเลียใส่แต่บัตรส่วนมากสิบ่ใส่เงินสดอืมเอาบัตรไปรูดรูดปืดรูดปืดรูดปืดเอาโลดบ่บ่ <laughs> เป็นซั่นเด้ <laughs> เวลาไปห้างสิบัตรรูดปืดเพราะว่าเขาคนออสเตรเลียส่วนมากเขาบ่พกเงิน คันพกก็แค่ร้อยสองร้อยสามร้อยจังซี่นะบ่เขาบ่พกเงินกันเขาใส่พกแต่บัตรมันง่ายดีไปซื้อของไปช้อปปิ้งไปหยังรูดปืดรูดปืดโลดมันง่ายดีพี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็สแมนแตนเลยพุ่นน่ะกระเป๋ายาชมพู่อ่ะบ้า พุ่นน่ะบ่ ยายผู้บ่งึดเด้มันกระเป๋าเบิ่งนุ่งแบรนด์เนมนี่พุ่นยายผู้ใส่กระเป๋าขาด พุ่นน่ะ บ่ อันนี้คุณสามีซื้อให้บ่อันนี้ ลูกสาวซื้อให้ เฮ้ อันนี้ซื้อเองนี่ซื้อเองขันยายชมพู่ซื้อเองสิเป็นจังซี่นี่นี่ยายชมพู่ซื้อเองสิเป็นจังซี่แบบโหลๆแบบถึกๆมานะเพราะยายชมพู่มักของถูกอืมขันมักของแพงยายผู้ซื้อทองบ่ <laughs> เป็นจังซั่นแต่ว่าทองบ่ค่อยได้ซื้อหรอกมีแต่ผัวซื้อให้ ผัวใจดีไงเลือดสแมนตันเงินยายชมพู่เอาไปใส่ก็บ่หมดอืมบ่มันหลายโพด <laughs> เลือดสแมนตันเลยบ่ เลือดได้ดูนี่คุณไปแล้วสิไปแล้วพอกันไหมคลิปหน้ากัน <laughs> สะใจยายช่วยนักไปแล้ว ที่ไปขายกระเป๋า <laughs> แล้วก็เอากล้องให้ดีๆก่อน <laughs> ที่ไปขายกระเป๋า นี่แหละกระเป๋า นี่กระเป๋าเห็นบ่กระเป๋ากระเป๋าขาดบ่กระเป๋าขาดอีนี่ได้เห็นบ่กระเป๋าขาดบ่เลิศสามแม่นแต่นเลยพอกันไหมคลิปหน้าฮักสุขุสุขลำลำด้วยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้า